ถูก อุ้ย ช่วยด้วย
มึงออกมาทางนี้ได้ไหม
ได้อยู่
สวย
เรานั่งที่พื้นก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้
ประตูประตูนี้เยี่ยม
โอ้ไป สตาร์ทดิเพื่อน ไอ้เหี้ยมันมีเสาไฟฟ้ามากั้นสงสัยฉันต้องตายตรงนี้ เออ เอ้ยยังไม่ตายเว้ย มันจะมีแบบซากรถแบบขวางถนนใหญ่เยอะๆแล้วมันจะขับยากต้องระวังนะ
ไปตรงไป
นี่ เจอบ้านที่มีอ่างอาบน้ำด้วยอะนะชั้นบนมีห้องนอนประมาณสองห้องมีห้องหนึ่งมีเตียงนอนสองชั้นด้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มีห้องครัวมีตู้เย็น มีห้องซักรีดด้วยว่านี่แหละบ้านใน
ซ้ายตรง
โอเค
ฝันเลย
ทางสุดทางสุดทาง
ดีดีกูว่าบ้านในดิวดีตำแหน่งดี
เครื่องดับเครื่องดับโอ้ยตาลาย
ซ้าย
เออเวลา
ดูโลไปแล้ว
เกมนี้เกมนี้ข้อเสียคือเวลาขับรถแล้วตาลาย
มีห้องน้ำมีห้องครัว
อ่าถึงแล้วโอเคบ้านหลังใหญ่สุดเจอแล้ว
ตู้เย็นพร้อม
เติ้ลมายัง
มีเตียงนอนด้วย
เปิดไฟหน่อย
เปิดไฟในบ้านได้ด้วยเหรอ
เปิดมีแผงแผงสวิตช์อะหาแผงสวิตช์อะมันจะเปิดไฟได้
แค่ทางมาทำโค้งอะนะ
มาถึงปะวะ
นั่นดิ
ต้องไปรับคิวไปเนี่ย
กวนละตะโกนเรียกมาละ
โอ้ยเฮียบ้านนี้แม่ง perfect เฮี้ยๆเลยว่ะ
ใช่ใช่มันมีทุกอย่างเลยเว้ยบ้านเฮียเนี่ยโคตรสุดยอด
อ้าว
ประตูมันเปิดไม่ได้ดิ
มันมีกล่องให้เก็บของด้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยเราเรามี
ต้องพังประตูเข้าไปปะเนี่ย
ไอ้สัสไอ้เฮียนี่ออกกำลังกายเลยไอ้สัส
เออ เอาเรื่องว่ะ
มันเบอร์พี่ไวเลยไงนี่
มี
ใครเติ้ลเหรอ
อะไรเนี่ย
ก็เขารอผ้าซักอะ
ออกกำลังกายทุกที่ที่ทำได้
ไอ้เหี้ยแม่งเบอร์พี่เฉยสัส อ๋อคือเราเราเข้าไปเอาเข้าไปใส่เลยใช่ไหมในใน
ออกละ
dryer อย่างเงี้ยแล้วก็ turn on
ใช่ใช่
โอเค
แต่ว่าหลังเนี้ยกองเข้ามาเคลียร์ไปแล้วนี่
ต้นไม้นะ
มันมีตู้เย็นมันจะมีช่อง freezer เลยนะอันไหนอันไหนต้อง freeze ก็แยกไว้
ใน
ไอ้เครื่องซักนี่คือเราต้องรอให้มันเสร็จเลยใช่ไหม
ในเอาผ้ามา น่าจะบังคับเองได้มั้งเราอบผ้าอยู่อะ
อ๋อเหรอ
ผ้าเราเปียก
คือคือคือมันซักมันซักอยู่นานแล้วใช่ไหม
เช็คความสะอาดอะว่าว่ามันหมดหรือยังถ้า dirty มันหมดอ่า dirty เป็นศูนย์ไม่มีคำว่า dirty ขึ้นแล้วก็คือสะอาด
อ๋อ แล้วเราก็ turn off เองได้เลยอย่างเงี้ยนะ โอเคอ๋อได้ละ นี่เสื้อผ้าใหม่เสื้อกูใหม่กริปกางเกงกูใหม่สัตว์ แต่ว่าเราก็เอาชนะฝูงซอมบี้ไปได้หนึ่งฝูงด้วยตัวคนเดียว อ่าได้กระสุนแล้วท่านผู้ชมนี่ shotgun เจอรถตำรวจต้องอย่างนี้ เดี๋ยวเรากูก็จริงๆกูก็เล่นตัวตำรวจมาเนี่ย
จริงปะเนี่ย ดีเลยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮียซอมบี้มาเนี่ย
เราเล่นตำรวจ
อ่า สภาพ โอ้ไม้เบสบอลนี่ไว้ใจได้จริงไหนลองดูดิสภาพรถตำรวจ อ่าโอเคยังขับได้โอเคเรายึดรถตำรวจคันนี้
อยู่ในเมืองเหรอกอง
ใช่ใช่ ขอเคลียร์ซอมบี้ชุดนี้ก่อนแล้ว มาเข้ามา ไม้เบสบอลเนี่ยมันเก่งครับเก่งโกง เดี๋ยว โอ้ เข้ามา ดาหน้าเข้ามา เออ โอเค สวย สถานีตำรวจโอเค สำรวจนิดหน่อยธนาคารจะเอาเงินไปทำอะไรวะยุคนี้เกิดซอมบี้อโพคาลิปส์จริงๆก็คงไม่มีใครต้องการเงินอีกแล้ว
เฮ้ย บิตคอยอะ
มึงจะใช้ทำอะไรบิตคอยเอาไปปาซอมบี้ไง โอเคครับ ขับตรงกลับบ้านเอ้ยไม่งจะตรงกลับบ้านอ้าวรถกู สวย สตาร์ทโอเคโชคยังเข้าข้าง ยังพอไหลได้ ยังพอไหลได้โอ้โหแล้วมีเสาไฟฟ้ามากั้นอีกสวยแล้วกู เออ
แตกวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วเออ สวยละสวยละ สตาร์ทดิเพื่อน ไอ้เหี้ยมันมีเสาไฟฟ้ามากั้นสงสัยฉันต้องตายตรงนี้ เออ เอ้ยยังไม่ตายเว้ยแต่ก็ใกล้แล้ว โอเค step step ของเรายังพอไหว เดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะพันยาทันกับที่เลือดไหลหมดตัวไหม โอเค บ้าเอ้ย ตายวะไม่ทันวะ
เลือดหมด
อืม
อะไรเกิดที่บ้านได้แล้ว
ไม่อยากตายเลยเซ็ง
เดี๋ยวนะ add player add player ก่อน
yes ทัน
โอเค
ตาย เสียดายอีกแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ ขับไปชนนะ ฝนไม่ตกทั้งวันทั้งเลยช่วงนี้ โอ้โห กดแล้วกดไม่ค่อยจะติดเกมเนี่ยไม่เป็นไรกด E ไม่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 ขึ้นรถเลย เซ็ง โอเค กำจัดซอมบี้จำนวนมากด้วยการขับรถ สุดยอดไปเลย
อยู่เมืองไหนอะกอง
ก็เมืองที่บอกอะแหละเมืองเดิมมาแหละ
ตายเหรอ
เออ
ไอ้ขับตรงไปจากทางที่เราสวนกันนะนะ
ใช่
ตามถนนหลักไปเรื่อยๆเหรอ
เยอะ ตี
เฮ้ย มีสถานีตำรวจปะ
มีมี แต่ไม่ค่อยมีอะไรอะ เอ่อเดี๋ยวเอางี้รถสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้แหละแล้วเราใช้รถอีกคันเข้าไปเอายาเลย สวย
ปักหลัก
เดี๋ยวกูซ้ำให้อ้าวโหมันตายเลยนี่หว่าโหสัตว์
อุ้ย โอ้ละทีอะโหดจัด
ตรงนี้มันมีเห็นคลินิกหมอฟันอยู่อะว่าจะเข้าไปเคลียร์หน่อยเผื่อมียา ร้านหมอฟันร้านหมอฟัน
ออกแม็กกลับมาแล้วนี่นา
เปิดประตูเออต้องเปิดแล้วต้องท่องทางหน้าต่างเข้าไปวะเดี๋ยว ฆ่ากัน สวย
เฮ้ย
ไม่รู้
อะไรแตก
มันพังอะไร อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้
โอเค ไป
เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าก่อนมีเสียง วิ่งมา
นี่ไงที่เราต้องการ ชุดปฐมพยาบาลจัดหนักจัดเต็ม
มัธยมพยาบาลได้ไหม
อนุบาลนะกัน
กดได้กดได้
เออ
แล้วซิงค์ชั้นสองอ่ะ ก็ไม่ได้
ชั้นสองก็ไม่ได้
เรียบร้อย
แดกน้ำไม่ได้
เหี้ยซ่อนแล้ว เฮ้ยกูว่าเราได้ของที่เราต้องการเยอะแล้วรอบนี้
ที่ไม่มีบาดแผลจากการเฉือนแต่ว่ากูก็ไม่กูก็ไม่สามารถพันผ้าได้เพราะมันไม่บอกว่าแผล
โอ้ไม่
กดตัวเฮดก็ไม่ได้อะ กล่องยังไม่เต็มอุ้ย ทุบประตูเพียบกอง
อืมกูว่าจริงๆเราได้ของมาเยอะแล้วจะไปเลยก็ได้กลับไปหาไอเติ้ลก่อน
เออ
ค่อยว่ากัน
ทุบอยู่ประมาณสี่ตัวโอ้ยมีปืนตัวสะพายปืน
ช่างมันเด้อ
เรียบร้อย ทุบ อุ้ย ช่วยด้วย
มึงออกมาทางนี้ได้ไหม
ได้อยู่
สวย
นั่งที่พื้นก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้โอเค
ประตู ประตูนี้เพียบ
โอ้ไป นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ เอาเอาเอาใส่ใส่ข้างหลังก่อนก็ได้จะใส่เปล่า เปิดอยู่เปิด
ไม่ใส่ไม่ใส่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ใส่นะโอเคเดี๋ยวปิดก่อน มึงขึ้นอีกฝั่งสิ
อ้าวได้ได้ย้ายแล้ว
มึ งจะขับใช่ไหมหรือมึงยังไง
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
มึงจะขับนะโอเค
เปล่าเปล่าเปล่าย้ายแล้ว ย้ายมาข้างคนขับแล้ว
มันกดอะไรย้ายนะลืมแล้ว
กดแซด
เออมันแบบ
นะป๊อปไลฟ์ไลฟ์ให้คุณครีมดูหน่อย
มันละเอียดด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ละเอียดมาก
อ่ะป๊อปเดี๋ยวเราย้ายไอ้รถคันคันขาวเดิมมาใส่คันดำ
ไปสองคันเลยรถเราขาดแคลน
เออก็ย้ายย้ายย้ายไปใส่คันดำ ย้ายของย้ายของ
อ๋อ
โอเค ย้ายของเข้าอันนี้หมดละเดี๋ยวกูขับคันฟ้าไปนะ
อ่า
มึงขับคันดำไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
ไว้ปรับให้ง่ายขึ้นนี่ตายเป็นผักปลา
ปุ้น ความรถคันสภาพโอเค จอดนี่แหละ ทำไมมันไม่ไปอาบลงไปอาบอาบอาบในอ่างดีๆวะ
อือฮึ
ไปละ
อย่าเรียกว่าอาบน้ำนะเรียกว่าเอาน้ำถูๆดีกว่า
เออเนี่ยเห็นป่ะเกมนี้มันมี walkie talkie ด้วยนะเว้ยคือถ้าเราอยากเล่นแบบสมจริงอ่ะต้องใช้ walkie talkie คุยกันด้วยเฮีย
แต่ Discord นะ
เออเออเออใช้ใช้ Discord ไง
เราจะได้ยินเสียงแบบไกลๆไงเดินไกลกันก็จะไม่ได้ยินแล้วอะไรอย่างงี้
มันมันเหมือนมันจะเป็นคอนเซปต์ไอ้นี่ไงคอนเซปต์คอนเซปต์เหมือนพวกที่เขาเล่นเขาเล่นเซิร์ฟเวอร์
ให้มันตื่นเต้น
roleplay กันอะแบบว่าห้ามใช้ Discord ต้องใช้เสียงในเกมเท่านั้น
ยังตื่นเต้นจัดเลย
เออ
เออว่ะ
ไปงั้นพวกเรากดนอน
ฮะ
นอนก็กดนอนซะ
กดนอนกดนอน
ไททัน เออ